สวัสดีค่ะ วันนี้ RealMed Family จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องผลิตขนาด สิบ ลิตร ยี่ห้อ Owgels รุ่น O Z ห้าศูนย์หนึ่ง G W ศูนย์ ค่ะ ต่อไปเป็นหน้าจอและแผงควบคุมนะคะ อันนี้คือสวิตช์ป้องกันไฟกระชากในกรณีที่ไฟตกหรือว่าไฟมาไม่เพียงพอค่ะ ต่อไปก็คือสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะคะ ให้ทำการเปิดเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปุ่มสวิตช์ค่ะ อันนี้คือออกซิเจนนะคะ ก็คือเอาไว้ใช้ในโหมด standby ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้เนี่ยตอนแรกเปิดเครื่อง เครื่องจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็กระพริบให้เราบอกว่าให้กดปุ่มออกซิเจน ต่อไปนะคะคือปุ่ม Exchange ในการเปลี่ยนโหมดค่ะ ต่อไปก็คือ Timer ในการตั้งเวลา ในกรณีนี้เรากด ออกซิเจนก่อนนะคะ ค่ะ โดยหน้าจอเนี่ยจะแสดงขึ้นทั้งหมด สาม อย่าง อันแรกก็คือ flow rate ค่ะ อันนี้คือ ห้า ลิตรต่อนาที ก็คือการใช้งานทั้ง สอง กระปุกพร้อมกัน หรือว่า สอง flow meter พร้อมกันนะคะ ต่อไปก็คือ timer timer คือการตั้งเวลาค่ะ การตั้งเวลาเนี่ยเราสามารถตั้งเป็นหน่วยนาทีนะคะ จะเพิ่มขึ้นทีละ สิบ นาที สูงสุดได้ สามร้อย นาที หรือว่า ห้า ชั่วโมงค่ะ ในการตั้งเปิดปิดเครื่อง ต่อไปคือ total time นะคะ คือการที่เป็นเวลาสะสมของเครื่องในหน่วยชั่วโมง จะไม่สามารถลบหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ในกรณีนี้ถ้าเราไม่อยากจะใช้ ห้า ลิตรต่อนาที หรือว่าใช้ทั้งสองกระปุกเนี่ย ให้เราแนะนำว่าให้กดการเปลี่ยนนะคะ ก็คือ exchange สิบ ลิตรต่อนาที แสดงว่าจะใช้ในข้างของ flow meter ที่เป็น สิบ ลิตรต่อนาทีเพียงข้างเดียวค่ะ ค่ะ ในการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ อย่างแรกนะคะ คือสาย oxygen cannula หรือออกซิเจนเสียบจมูกค่ะ อันที่สองนะคะ คือ mask with bag หรือออกซิเจน mask with bag นะคะ ที่จะมีถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ท่ออากาศนะคะ ต่อไปก็คือกระปุกน้ำให้ความชื้น จะมีทั้งหมด สอง กระปุกนะคะ ก็คืออันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ ต่อไปก็คือน้ำ sterile water ถ้าหากว่าไม่มีน้ำ sterile water แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำต้มสุกพักไว้ให้เย็นค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือจะเติมน้ำ sterile water ลงในกระปุกค่ะ โดยการเติมนะคะ แนะนำว่าให้ดูเส้น max กับเส้น min ค่ะ ให้ระดับน้ำเนี่ยอยู่ในระดับระหว่างสองเส้นนี้นะคะ จากนั้นปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ว่าไม่มีการปีนเกลียวของฝาเกิดขึ้นค่ะ จากนั้นให้ต่อ เข้ากับเครื่องค่ะ แบบนี้ จากนั้นเนี่ยในการใช้งาน cannula นะคะ แนะนำว่าให้ใช้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ลิตรเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะคือการต่อเข้ากับแมสค่ะ แมสนะคะให้ต่อสายตรงเข้ากับข้อต่อของหน้ากากแบบนี้ค่ะ จากนั้นอีกปลายสายเนี่ยให้แนะนำว่าให้ไปต่อกับ flow meter ที่มีขนาดตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบ ลิตรขึ้นไปนะคะ ก็คือจะเป็นช่องนี้นะคะ การใช้แมสเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ตั้งแต่อัตราการไหลตั้งแต่ แปดถึงสิบ ลิตรขึ้นไปนะคะ จากนั้นให้ทำการปรับ flow meter ค่ะ โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ดูที่ลูกลอยสีดำให้อยู่ตามเลขที่ต้องการหรือว่าแพทย์แนะนำค่ะ จากนั้นนะคะให้สังเกตที่ถุงค่ะ ถ้าถุงเกิดการพองให้เต็มที่แล้ว จากนั้นให้ทำการสวมแมสนี้ให้กับผู้ป่วยนะคะ ในการใช้งานสาย cannula นะคะ แนะนำว่าให้ใช้ที่อัตรา หนึ่งถึงห้า ลิตรต่อนาที ในยี่ห้อ Owgels รุ่นนี้นะคะ จะสามารถใช้ได้ทั้งสองกระปุกได้ร่วมกัน ดังนั้นเนี่ยใช้ได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ ในกรณีเนี่ยเราต่อ mask with bag ไปอีกข้างหนึ่งแล้ว ให้เราต่อที่ cannula นะคะ ที่อีกช่องทางหนึ่งที่มี flow meter อยู่ที่ ห้า ลิตรต่อนาทีค่ะ จากนั้นปรับอัตราการไหลโดยการหมุนทวนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิม แล้วก็ปรับอัตราการไหลตามที่แพทย์แนะนำค่ะ แล้วก็จากนั้นก็สวมให้คนไข้เหมือนเดิมค่ะสำหรับการใช้งานฟังก์ชันพ่นยานะคะ อุปกรณ์จะประกอบไปด้วย หน้ากากพ่นยานะคะ อันที่สองก็คือกระปุกพ่นยาค่ะ อันที่สามก็คือท่ออากาศนะคะ วิธีการใช้งานก็คือให้เราเปิดฝากระปุกพ่นยาออกมาแบบนี้นะคะ เติมยาลงไปในกระปุก จากนั้นปิดฝาให้สนิทค่ะ ด้านบนของกระปุกพ่นยาต่อเข้ากับแมสแบบนี้นะคะ จากนั้นด้านล่างต่อเข้ากับท่ออากาศค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนอีกปลายสายหนึ่งต่อเข้ากับด้านเครื่องค่ะ ให้เปิดฝาเครื่องนะคะ ที่ตรงตรงกลางฝาของฟังก์ชันพ่นยา จากนั้นให้เสียบสายลงไป ถ้าเราเอาออกแบบนี้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าใช้งานได้ให้ครอบเข้ากับหน้าของผู้ป่วย จากนั้นรอจนยาหมดค่ะ แล้วก็ปลดอุปกรณ์ออก ล้างทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการดูแลรักษานะคะ โดยจะมีฟิลเตอร์อยู่ที่หลังเครื่องนะคะ จะมีฟิลเตอร์แบบหยาบที่เป็นฟองน้ำ ให้ทำการถอดมาล้างทำความสะอาดผึ่งลม แล้วก็นำกลับที่เดิมก่อนใช้งานค่ะ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะคะ ต่อไปจะเป็นไส้กรองแบบละเอียดค่ะ ที่อยู่ข้างหลังเครื่องนะคะ ก็คือจะเป็นไส้กรองแบบ HEPA ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่สามารถถอดทำความสะอาดได้นะคะ จะต้องเปลี่ยนทิ้งเลยถ้าเสื่อมประสิทธิภาพ แนะนำว่าให้เปลี่ยนทุกๆหกเดือน หรือว่าพบว่าไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเทาหมดแล้วนะคะ